เขาบอกเราขาวไงบ้าน
โอเค เดี๋ยวถ้าถือไม้เล็กยังไงลูก
อ้ายอะไรเหรอ
หนูช้อนอะไรเหรอลูก นักลูกอะไรไปหิวนะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆทุกคนอย่าเพิ่งคิดตามครูตองมันไม่ดี ค่ะ
ไว้ก็ยิ้มอย่างเดียว
อย่าเพิ่ง
นะ
เราจะเลื่อนเปิดเวทีใช่ไหม
เดี๋ยวก็ว่านี่จริงๆแล้วคอนเสิร์ตนี้ก็บอกแล้ว
เราพอไหม
romantic comedy
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมครับทั้งคอนเสิร์ตโรแมนติกมีอยู่แค่คู่ครูปุ้มกับพี่โอ
ใช่
อ่า เรายืนเบี้ยวเราเหลือมานิดนึง
เรายืนเบี้ยว
นะ
ตรงนี้ณ
ใช่ไหมนี่พูดถึงนะพูดถึงนะโรแมนติกใช่ไหม
จุดนี้คือจุด center
โรแมนติก
อ่า
ก็บอกแล้วว่าพี่โอมเป็นแขกรับเชิญที่โรแมนติก
เป็นแขกรับเชิญของครูปุ้ม
เออ ออกมามันก็ต้องโรแมนติกตามธีมใช่ไหม
เบอร์
บาย
นั่นคืออะไร
แม่อย่าเพิ่งหนูถามก่อน
นะ
เรียวใช่ไหมคะแม่
เรียวด้วยเหรอ
อะไรนะ
แหมก็เรียกมันคู่แกแล้วแหละ
นี่
ใช่
จะบอกให้จริง
จริง
เออ
ไม่น่าพูดเลย
นี่ พูดถึงนะถ้าไม่ให้ครูเนี่ยไปฟินคู่พี่โอมได้ไงอ่ะเพราะว่าจะให้ดิฉันฟินกับใครล่ะคะ
ไม่ตอนแรกก็ร้องมาด้วยกันทำท่าจะฟินปั๊บ
ตอนแรกก็เหมือนจะฟินแล้วก็แบบ
เอ้า
รู้สึกไฟดูดเบาๆส่วนจะให้ฟินกับเคเหรอ
อ๋อ สะบัดแทบไม่ทัน
ทำไมพี่เคออกจะหล่อมากแมน
คุณร้องเรารู้แล้ว
อุ้ยเคเนี่ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ทำไม
เคเนี่ยหล่อมากแมนใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนเข้าบ้านอ่ะครูก็คิดอย่างนั้นลูก
พี่เมย์เพิ่งพูดนะแล้วตอนนี้เหรอคะแม่
นางสวย
นี่ ไม่รู้หรอกช่างทำผมที่นี่บอกว่า